เฮ้ย
เฮ้ยอะไร ผมมีชื่อนะ
แล้วชื่ออะไร
ชื่อสานามสกุลมี
อ๋อ สามี
จ้า เออนี่โต๊ะสามีกินอิ่มแล้วนะเช็คบิลละ
เล่นงี้เลยเหรอพี่
สวัสดีค่ะ โต๊ะของคุณสามี ทั้งหมด แปดร้อยค่ะ
นี่พันหนึ่ง ถ้าคุณสามารถเอาเงินไปได้โดยที่ไม่ยกถ้วยออกเนี่ย ไม่ต้องทอนสองร้อยอ่ะ ติ๊บ
ใครเชื่อพี่เนี่ย ก็โง่แล้วค่ะ พี่คงจะเอากาวติดไว้ที่ถ้วย
มันจะติดได้ยังไงคุณ
เอางี้เอางี้เอางี้ ผมก็มีอยู่หนึ่งพัน ผมจะเอาถ้วยปิดไว้แบบนี้ ถ้าคนสวยสามารถเอาเงินนี้ออกไปได้โดยไม่จับถ้วยใบนี้ คนสวยก็เอาเงินหนึ่งพันบาทนี้ไปเลย
ได้ เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู เพียง
No, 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 no.
มึงนี่มันโง่จริงๆเลย เดี๋ยว ผมยังมีอีกสี่พัน กติกาเหมือนเดิม ถ้าคุณเอาเงินไปได้นะเงินเนี่ยก็จะเป็นของคุณแต่ถ้าคุณเอาเงินไปไม่ได้เนี่ย เงินสองพันน่ะพวกผมขอคืนนะ
ใช่ครับคืนให้พวกเราด้วยนะครับ
คุณสามีคะ
จ๋า
คุณเนี่ยไม่จริงใจเลยนะคะ ใส่เงินไปแค่สองพัน จะบอกว่าสี่พันได้ยังไง
มันจะสองพันได้ไงดูเนี่ยสี่พัน
ไม่มีใครโง่เท่าพี่แล้วล่ะ
โดนไปเท่าไหร่อ่ะ
พันหนึ่ง
ห้าพันเลย
เมียพี่ด่าแน่
ไม่เอา
พี่ครับพี่ครับ พี่ทำกระเป๋าตังค์ตกครับ
ขอบใจมากนะ
คราวหน้าคราวหลังระวังด้วยนะครับ
ครับ
มึงนี่มันโง่จริงๆเลยนะรู้ไหมว่าในกระเป๋านั้นมีเงิน
ก็นั่นไม่ใช่เงินของเรานะครับ
ต่อไปนี้นะ มึงเก็บอะไรได้อะมึงไม่ต้องพูด อยู่เงียบๆต่อให้มึงไม่พูดนะก็ไม่มีใครบอกว่ามึงเป็นใบ้ เข้าใจไหม
ครับเข้าใจครับ
จัดไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรื่องกระเป๋าตังค์เมื่อกี้ขอบใจมากนะ
ครับผม
ผมก็เลยอยากจะซื้อ ผักผลไม้พวกนี้หน่อยอ่ะ เออมะเขือเทศนี่ขายไงครับ
โลละแปดสิบครับ
พี่ซื้อมาโลละสิบบาทนี่ไม่ใช่หรอ
หุบปากหยุดพูดเลย
งั้นเดี๋ยวผมเหมาหมดเลยแล้วกัน
ได้เลยครับ มึงช่วยกูหน่อยสิ วะ โอเคครับ ทั้งหมดสามโลครับ
สองโลเองไม่ใช่หรอ
นี่ครับทั้งหมดสองร้อยสี่สิบผมให้พี่สองร้อยพอครับ
สแกนจ่ายนะครับ
ได้เลยครับ สองร้อยครับ
เออว่าแต่ กลิ่นน้ำหอมหอมมากเลยอ่ะ ตั้งแต่ผมเดินผ่านเมื่อกี้นี้ละ กลิ่นมัน หอมเหมือนน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์ในต่างประเทศอ่ะตอนที่ผมไปฝรั่งเศสอ่ะ
ก็นี่ไงครับ
น้ำหอม My Perfect
คุณภาพระดับเคาน์เตอร์แบรนด์แต่ราคาเนี่ยใครๆก็จับต้องได้
กลิ่นหอมเย้ายวนหอมนาน
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนอะครับ
ลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ
งั้นเดี๋ยวผมต้องไปซื้อไว้สักสิบขวดแล้วอย่างงี้ งั้นเดี๋ยว ขอตัวก่อนนะครับ
ได้ครับ เฮ้ยคุณ
ครับ
คุณลืมมะเขือเทศเอาไว้
ขอบคุณนะครับ
ครับ อะไรของมึงนั่งหนาเนี่ยฮะ อุ้ยบอกให้หุบปากไง อ้าวแล้วนี่มือถือกูอยู่ไหนเนี่ยมึงเห็นไหม มึงทำอะไรของมึงเนี่ย กูถามว่ามึงทำอะไรของมึง มึงไม่มีปากอะมึงพูดดิ
ก็พี่เอามือถือให้ลูกค้าสแกน ลูกค้าสแกนเสร็จปุ๊บเขาก็เอามือถือของพี่ไปเลย
เข้าไปยังไง อืมทำไมมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรก ฮะ มึงเป็นใบ้เหรอ
ก็พี่ไม่ให้ผมพูดไง
มือถือกู
เดี๋ยวคุณขับรถกลับบ้านดีๆนะ
ฉันไม่กลับบ้าน
คุณไม่กลับบ้านคุณจะไปไหน
ก็ออกไปกินข้าวไง
ไปกินข้าวกับใคร
คุณไม่ต้องยุ่งหรอก คุณไปกินเหล้ากับเพื่อนคุณเถอะ ไม่ต้องเป็นห่วงฉัน
ผมถามคุณว่า คุณไปกินข้าวกับใคร ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
ผมไม่อนุญาตคุณไป
ได้ไงคุณ นัดเขาไว้แล้วนะ ถ้าไม่ไปเนี่ยมันเสียมารยาทมันไม่ดี
ไม่ดียังไง
เอ้า ก็เขาเนี่ยโอนเงินมาให้ฉันแล้วตั้งห้าพันแน่
แล้วทำไมเขาต้องโอนเงินให้คุณด้วย
ไม่ต้องยุ่งหรอก
ทำไมจะยุ่งไม่ได้ คุณโอนเงินกลับไปคืนให้เขาเลยนะ แล้วบอกเขาว่าห้ามมายุ่งกับคุณเดี๋ยวผมโอนเงินให้คุณหมื่นหนึ่ง โอนไปแล้วนะ
ก็ฉันบอกคุณแล้วไงว่าคุณไม่ต้องยุ่ง คุณน่ะไปกินเหล้ากับเพื่อนคุณเถอะ
ผมไม่ไปละปวดกระเพาะ
นี่ คุณจะไม่ไปกินเหล้ากับเพื่อนคุณจริงๆแล้วใช่ไหม
ไม่ไป บ้านมีโชคก็ได้
โอเค งั้น เดี๋ยวฉันโทรบอกน้องชายก่อนนะว่าไม่ไปแล้ว
อะไรนะ น้องชายคุณ
ใช่ เพราะวันก่อนอะน้องชายของฉันเนี่ยโทรมายืมเงินเราห้าพัน แล้ววันเนี้ย เขาก็โอนคืนกลับมาห้าพันก็เลยบอกว่าจะเลี้ยงข้าวตอบแทน เดี๋ยวฉันโทรบอกน้องก่อนนะว่าไม่ไปละ
ไม่
ไม่ไปแล้วเหรอ
ไม่ต้องยกเลิก ไปด้วยกันนี่แหละ
แล้วนี่คุณไม่ปวดท้องแล้วเหรอคุณดื่มไวเหรอ
ไม่ปวดผมดื่มไหว